สวัสดีครับ วันนี้จะขอแชร์เทคนิคการชาร์จ MG Wallbox เนี่ยนะครับ ที่แถมมากับรถ MG ZS EV ด้วยการใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ มือถือที่ใช้นี่ ของผมจะเป็น iPhone นะครับ จะใช้รุ่นไหนก็ได้ Android อะไร แต่ว่าที่สำคัญนะครับผม ต้องมี app นี่นะครับ app ismart นะครับผม ซึ่งผมได้เชื่อม bluetooth เท่ากับ เครื่อง Wall Charger นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้เราไม่ต้องใช้แม้แต่กุญแจหรือว่า บัตรตัวนี้นะครับ ที่ต้องมาแตะกับเครื่องชาร์จเวลา activate เครื่องชาร์จแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เลยเราก็เอาบัตรนี้ เก็บไว้ในรถได้เลยนะครับ กุญแจรถก็ไม่ต้องหยิบมานะครับ มาปลดล็อก แล้วเราจะใช้ app ismart ตัวนี้นะครับ ควบคุมการชาร์จทั้งหมดและทั้งปลดล็อกรถด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง ขั้นแรกก็ ผมจะสับเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวรอทำงานสักครู่นะครับ
Hello, welcome to use MG Charging Wall Box.
เรียบร้อยนะครับ คีย์สำคัญก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับ bluetooth นะครับ เราต้องเชื่อมมือถือเข้ากับ bluetooth กับตัวเครื่องนี้ก่อนนะครับ เราก็จะสามารถชาร์จรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรหรือใช้กุญแจรถเลยนะครับ สะดวกมากๆ ใน app นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนเริ่มยังไง ไปที่ตัวรถเลยครับ ขั้นแรกเหมือนตัวรถก็ ปลดล็อกรถก่อนนะครับผม รถปลดล็อกแล้วก็ เปิด ฝาหน้านะครับ ผมปรับแสงนิดนึงแสงสว่างไปหน่อย ขั้นตอนนี้ต้องรีบทำหน่อยนะครับ ถ้าเราทำช้ารถมันจะล็อกเอง เสียบให้เรียบร้อยนะครับ เสียบให้สุด จากนั้นก็มาที่ app นะครับ นี่เราเสียบทันมันล็อก ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไม่ต้องไปเดินไปที่เครื่องชาร์จนะครับผม เราแตะที่ปุ่มตัวนี้นะครับ รูปสัญลักษณ์ชาร์จนะครับ
Successful Bluetooth connection.
ตอนนี้เครื่องมันร้องแจ้งเตือนแล้วครับว่า เชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยแล้วเราก็กด start นะครับ แล้วก็ใส่รหัส
Successful setup.
เรียบร้อยครับ
Charging.
ชาร์จแล้วครับผม ง่ายมากๆเลยครับ เรียบร้อยครับ ยังไงก็เทคนิคนี้ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับ เพื่อทำให้ รถใช้งานได้ง่ายขึ้น ยังไงก็วันนี้ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ